มาแล้วครับขบวน 517 นะครับ ทำขบวนออกจากบ้านไผ่มาแล้วนะครับ แต่ขบวน417 นะครับ แต่ว่าขบวน 517 นี่มีคำสั่งให้ถูก กักอยู่บ้านไผ่นะครับ เพื่อให้ 417 แซงมาก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูช่างเครื่องเต๋ากับน้องเอเล่จะเปิดบีดทักทายอีกไหมนะครับ <laughs> เพราะว่ามันมีขบวน 560 นะครับ น่าจะออกขอนแก่นมาแล้วนะครับ แต่ว่าขบวน 517 นี่ผมน่าจะไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่ามันน่าจะมืดนะครับ <laughs> เนี่ยน้องเอเล่นะครับ <laughs> ไปแล้วครับขบวน 417 ขบวน 517 ผมน่าจะไม่ถ่ายนะครับ เพราะมันน่าจะมืดนะครับ ต้องให้ขบวน 417 ผ่านบ้านแฮดไปก่อนนะครับ ขบวน 517 ถึงจะออกบ้านไผ่ได้นะครับ